สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ชาวนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้มีโอกาสออกไม้นะครับผม มื้อนี้มา กับเซียนซีนินสองคนครับ เพิ่นไปทางพุ่นละ พูน นะครับ ผม มาทางพี่นะครับ มาถ่ารุ่นน้ำกันครับผม มื้อนี้มา ทุ่งน้ำเมืองครับ อำเภอโขงเจียมนะครับ เดี๋ยวถ่าติดตามรับชมกันครับ สิมีหมานบ่นะครับ หอยแล้วครับผม หอยต้นนี้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวถ่าติดตามรับชมน้ำกันครับผม ขันแล้วล่ะครับ ลักษณะไปรุ่นน้ำกันครับ เอาละครับผม พี่น้องครับตกโบกครับผมมีนกป่าเขาร่วมระว่างนี่แหละครับ ถ่ารุ่นน้ำกันนะครับผม สิลงมาหาบ่ครับ เตะลงมาเรื่อยแล้ว ถ่ารุ่นน้ำกันครับผม เบิ่งภาพกีฬามันๆน้ำกันนะครับ เห็ดแห้งนี่ติล่ะ อ้อยๆเอาตัว มีสิทธิ์ลุ้นนั่นแหละครับเบิ่งส่ง
ใครมีใจก็ตามมานะครับ
ใครมีใจก็ตามมานะครับ ไม้ตรงน้ำเมืองนะครับ นกป่าก็คู่สู้ดี ถ้าธนาซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ถ้ารุ่นภาพกีฬามันๆนำกันครับบาดนี้ครับ นาชาตินะครับ โอ้ไปโดดวะมันบ่ดันวะ
มันขึ้นอยู่
ข้างๆกันเนี้ย
มันโดดไปนะ มัน
งาใหม่ข้างๆวะ
มันไป แจ้งหนาใจกับปิตาเขา
มันยังว่าเหยียบขอนบ่
นะ อีกสองจบนะ
ถ่ายรูปน้องกันไหมนะครับ นึกว่าสีโดด ครับผมเหยียบแล้วครับ ไปเบิ้งตัวตนน้ำกันนะครับ ตัว ทางกันยาก เฮ็ดได้อีกแล้วครับผมสองมือซ้อน คอมโบคอมจ่อยเห็นว่าต่อเนื่องสุด โอ้มันอยู่งานี่ข้างๆนี่ข้างๆนี่ งาโค้งนี่ อ่ะ ถาเบิ้งโตต้นน้ำกันนะครับ
งาของเลยอ่ะ มันจังนาน
อยู่งาโค้ง
มันดำ
ตายเขา ตอนเอาลงมาเบิ้งโตต้นน้ำกันครับพี่น้องครับ เสียงหน่อย มันสนุกเสียงหน่อย หู100%นะครับ คอมโบต่อเนื่อง ไปปลดจังไปปลดนกน้ำกัน ใช่ปะ
ถ่ายแล้ว
โอ้พี่ขนาด
พี่เนาะ
นกผู้ กำจนบุหุ่มเลย
แข่งขากันเนี่ย ปีกรับดีเด้อปีกหน่อย
เป็นอาหารเรา นะครับ กุกหนึ่ง เป็นของดีมีหยังวะ บัวจุดบัวแต้มบ่มีแล้วว่าผูมัน100%นั่นแหละครับ มันปีกน้ำกัน ดำอยู่ วางบ่เป็นไร ถือว่าดำเลยล่ะครับ จำกันกับตัวหมู่บ้าน ถือว่าดำ ปากหน่อย ปากหน่อยดี หน่อยกว่าตัวหมู่บ้าน <coughs> มาอีกแล้วครับทำได้อีกแล้วตกโบก นะโอเค พอแล้ว พี่น้องครับผม ง่ายต้นแล้วครับ ครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าสิมีมา รวมบอนะครับใส่อยู่นี่แหละ ครับสภาพไม้ครับหลังผู้นะครับ ปลามั่นหลังผู้ นะครับสีนินก็ใส่อยู่พูน ทางคนละ ลุ้นน้ำกันครับ เอาครับผม หลังผู้ครับผมมีนกเขาอีกแล้วครับผม เสียงหน่อยคือเอาครับมหันเสียงใหญ่เขาเลยออก นะครับ ถ้าลุ้นน้ำกันครับผมมาเสียได้บ่ครับทุกโบครับ เอาบ่ติดนะ เขาเราบ่เต้นครับพี่น้องครับ เขาบ่ไกลนะครับ ถ้าสนาเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ คลิปมันสิยาวนะครับ ปลดนกนะครับพี่น้องครับผม อวยแล้วครับ นี่ครับ บ่าย 3นะครับจะอวยทางเมื่อนะครับ บ่เหยียบแล้วครับเพิ่งส่ง สุดหนาจะมาหาเพิ่นใหม่นะครับ มือที่เพิ่น ตีผาดครับ แต่มันยังเห็ดพะเนียดลั่นนะครับ แต้มสอง ฮะ ฟ้าว <laughs> ถ่ายรุ่นน้ำกันคอนไหมครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้องครับผม รุ่นน้ำกันครับผมคอนสุดท้ายครับไปสิเมื่อแล้วครับ ครับ ประมาณ5 โมงแรงนะครับ อ่ะ ถ้าติดตามรับชมน้ำกันครับผม ครับผมครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เมื่อละครับ เมื่อยแล้วละเมื่อนี่ ประมาณ 4-6 โมงแรงนะครับ5 โมงกว่า สรุปว่าได้ตัวหนึ่งหั่นละครับตัวหนึ่งตีพะเนียดลั่นผาดนะครับ จักลั่นผาดได้จักแนวได้หรือบ่จัง <laughs> แนว อยู่ไกลหลาย ทัศนะ ปลดนกกันนะครับ ครับเสี้ยนใหญ่คนเสี้ยนซีนิดนะครับ สรุปปิดคลิปนะครับผม แต่ตัวหนึงครับมือนี่ เหยียบแต่เศร้าคน นะครับ ตายแล้วบ่ล่ะโอ้ยังอยู่ ศาสนากสิขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ